สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สื่อเวียดนามตีข่าวนะครับหนึ่งบวกสามทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำเวียดนามงานเข้า สื่อใหญ่ของเวียดนามนะครับรายงานมาว่าทีมชาติเวียดนามเจองานใหญ่ซะแล้วโดยทีมชาติไทยหนึ่งแมตช์ฟีฟ่าเดย์บวกสามแมตช์เอเชียนคัพ อันดับพลิกพุ่งแซง ทั้งสื่อเวียดนามระบุว่าทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของโค้ชปังฮองซอซึ่งปัจจุบันมีอันดับ ที่ เก้าสิบแปด ของ ฟีฟ่า Ranking มีแค่อุ่นเครื่อง ฟีฟ่าเดย์เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นซึ่งจะพบกับอัฟกานิสถานและไม่มีโปรแกรมแข่งเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกเนื่องจากเข้าสู่รอบสุดท้ายไปแล้วในฐานะหนึ่งในสิบสองทีมคัดบอลโลกรอบสามที่ผ่านมานะครับ โดยจำเป็นอย่างยิ่งที่เวียดนามจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อป้องกันอันดับคะแนน ฟีฟ่า Ranking เพื่อที่จะยืนเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนต่อไป แต่ในทางกลับกันถ้าหากทีมชาติไทยภายใต้หัวหน้าโค้ชมาโนโพกิ้งที่เพิ่งเอาชนะเติร์กเมนิสถานได้ หนึ่งศูนย์ พวกเขาได้คะแนนอันดับไป สี่จุดห้า คะแนนและอันดับโลกจะขยับขึ้นไป หนึ่งถึงสอง อันดับแน่นอนแล้วและหากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้พวกเขาสามารถเอาชนะ ทีมชาติบาเรนได้อีกพวกเขาก็จะทำแต้มเข้าใกล้ท็อปหนึ่งร้อยเข้าใกล้ทีมชาติเวียดนามทันที ปัจจุบันทีมชาติไทยรั้งอันดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของ ฟีฟ่า Ranking และหากนับอีกสามแมตช์ในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกหากทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดโดยเฉพาะในเกมที่จะต้องพบกับเจ้าภาพอุซเบกิสถานมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะเก็บแต้มและพลิกขึ้นแซงเวียดนามในเดือนมิถุนายน ก็เป็นสื่อของเวียดนามนะครับโพสต์แบบผวานะครับกลัวไทยแซงนั่นเอง มาแล้วชานรงค์พรหมศรีแก้วมิดฟิลด์เชิงรุกของลีกสเปนโผล่ร่วมทัพช้างศึกลุยเวทีเอเชียครั้งแรก มาถึงแล้วนะครับสำหรับชานรงค์พรหมศรีแก้วมิดฟิลด์เพลย์เมเกอร์จากสโมสรอูนิโอนอาร์เบทีมในลีกของสเปนเซอร์ไพรส์โผล่แคมป์เก็บตัวกับทัพช้างศึกอยู่ ยี่สิบสาม ปีที่อุซเบกิสถานแล้วเตรียมลุยศึกเวทีเอเชียครั้งแรก ชานรงค์พรหมศรีแก้วครับได้เสร็จสิ้นภารกิจกับต้นสังกัดอูนิโอนอาร์เบ ทีมในลาลิกาซีของสเปนล่าสุดชานรงค์พรหมศรีแก้วได้เดินทางมาถึงแคมป์ทัพช้างศึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วการมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้เล่นให้กับทีมชาติไทยบนเวทีชุดยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียซึ่งมีภารกิจสำคัญช่วยทีมทะลุเข้ารอบน็อกเอาท์ในศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับ โดยสำหรับชนรงค์พรหมสุแก้วถูกคาดหวังว่าจะเป็นเพลย์เมคเกอร์ตัวทำเกมคนสำคัญของทัพช้างศึกชุดนี้ และก็ผนึกกำลังเกมรุกร่วมกับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์จากเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษและเบนจามินเจมส์เดวิดปีกจอมทักษะของออกฟอร์ดยูไนเต็ดเราจะได้เห็นเขายืนบัญชาเกมรุกให้กับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกบนเวทีเอเชียประเดิมเจอทีมชาติเวียดนามในวันที่สองมิถุนายนนี้นะฮะ สื่อเกาหลีใต้ตีข่าวกุนซือทีมชาติเวียดนามยูยี่สิบสามปีเผยถึงสิ่งใหม่ที่ทีมชาติไทยจะต้องเจอ สื่อใหญ่ๆของเกาหลีใต้อย่างโคซันนะครับ ก็ตีข่าวว่ากองโฮฮยอนลั่นจะสร้างผลงานด้วยการเล่นเกมรุกที่ดุดันใส่คู่แข่งประเดิมเกมแรกพบกับทีมชาติไทยที่จะต้องเจอ ทีมชาติเวียดนามชุดยูยี่สิบสามปีภายใต้การนำทัพของโกฮงฮยอนนะครับ กุนซือดีกรีผู้ช่วยทีมชาติเกาหลีใต้ในชุดเยาวชนหลายชุดประกาศผ่านสื่อใหญ่ของเกาหลีใต้ไม่สนผลการแข่งขันอุ่นเครื่องแม้จะเพิ่งแพ้มาโดยทีมชาติเวียดนามยูยี่สิบสามปีประเดิมพ่ายแพ้อย่างยับให้กับทีมชาติ ยู เอ อี ไปถึง สามศูนย์ ระบุชัดว่าทีมชาติเวียดนามชุดนี้นะครับมีผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงมากนักเตะหลายคนมีจุดแข็งในการเล่นเกมรุกโกโฮฮยอนจะใช้เทคนิคในการดึงจุดแข็งของพวกเขาออกมาอย่างสูงสุด แต่นั่นโกโฮฮยอนระบุชัดเจนนะครับว่าจะสร้างผลงานด้วยการเล่นเกมรุกที่ดุดันใส่ทีมคู่แข่งซึ่งนั่นหมายความว่าทีมชาติเวียดนามจะไม่เล่นรถบัสเหมือนที่ผ่านๆมาอีกต่อไปแล้วโดยทีมชาติไทยนะครับจะต้องเจอแท็กติกเกมรุกอันดุดันของทีมชาติเวียดนามซึ่งจะประเดิมเกมแรกในวันที่สองมิถุนายนนี้ในรายการฟุตบอล เอเชียคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับว่าใครจะเป็นหมูจะเป็นจ่า กระหึ่มเอเชีย เอ เอฟ ซี ยกย่องศุภณัฏฐ์เหมือนตานักเตะที่ต้องจับตาในศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย เอ เอฟ ซี นะครับยกย่องดาวรุ่งแข้งช้างศึกเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเป็นหนึ่งในแปดนักเตะที่น่าจับตาในศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียภายหลังแจ้งเกิดในเวทีลูกหนังตั้งแต่อายุน้อยๆเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ได้ยกย่องเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีให้เป็นหนึ่งในแปดดาวรุ่งที่น่าจับตามองในศึกฟุตบอลอายุไม่เกินยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานในครั้งนี้ โดย เอ เอฟ ซี ระบุถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตาว่าดูเหมือนตอนแรกที่ศุภณัฏฐ์สร้างชื่อในวงการฟุตบอลเอเชีย ยากที่จะเชื่อว่าเขาเพิ่งอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น แต่ความสามารถแจ้งเกิดตั้งแต่พังประตูให้กับบุรีรัมย์ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า ในขณะอายุเพียงแค่ สิบหก ปี และนับจากนั้นเป็นต้นมาก็ยิงให้ทีมชาติไทยทุกรุ่นอายุ ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับเป็นน้องชายของสุภโชคสารชาตินักเตะทีมชาติไทยอีกคนที่ย้ายไปเล่นในศึกเจลีกไม่ต้องสงสัยเลยว่าศุภณัฏฐ์ก็มีความสามารถพอที่จะเล่นร่วมกับพี่ชายในต่างแดนได้ ซึ่งการที่ทำงานได้ดีในศึกลูกหนังรุ่น ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียก็จะยิ่งเร่งให้โอกาสเขาได้ไปค้าแข้งที่ต่างประเทศ ขณะที่อีกเจ็ดราย เอ เอฟ ซี จับตามองก็คืออีคังกินของเกาหลีใต้เจาริวมายอกา และเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของศึกฟุตบอล ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า ตะกีอัลอัตมาจากซาอุดิอาระเบีย คุริวมัตสึกิจากญี่ปุ่น คูซาอิน นอซาเยฟจากอุซเบกิสถาน ยาซินซัสมานีจากอิหร่าน เหงียนตันบินจากเวียดนาม คาโดซิดดิกจากอิรัก สำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับเดินทางพร้อมกับนพพลละครพลอิฟันดอเลาะจักริดพลพล บุรเชษฐ์ทอดสนิทสิทธิโชคปาโสซึ่งบินไปสมทบกับทีมชาติไทยแล้วที่อุซเบกิสถานในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หลังจากเสร็จศึกฟุตบอลถ้วยส่วนโปรแกรมเตะกลุ่ม ซี ของทีมชาติไทยวันที่ สอง มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยก็คือ สี่ทุ่มตรงพบกับทีมชาติเวียดนามวันที่ ห้า มิถุนายนตามเวลาประเทศไทย สี่ทุ่มตรงพบกับมาเลเซียและวันที่ แปด มิถุนายนตามเวลาประเทศไทย สองทุ่มตรงพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ